ออกอากาศให้ได้รับชมกันไปแค่2ตอน ก็ทำเอาแฟนๆละครแนววาร์ปข้ามมิติย้อนยุคติดหนึบไปซะแล้ว สำหรับนางทาสหัวทองของช่อง Workpoint 23 ที่ได้โอบโอบนิธิและมินนี่พันธิรานำแสดง โดยสาวมินนี่จะรับบทอินฟลูเอนเซอร์สาวหัวทอง ที่บังเอิญข้ามภพทะลุมิติไปในยุครัชกาลที่ 5 และจับพลัดจับผลูต้องกลายมาเป็นนางทาส งานนี้ต้องงัดกลยุทธ์ทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดในยุคนั้นให้ได้ ส่วนโอบรับบทเป็นหนุ่มลูกทาสในเรือนเบี้ยที่ชีวิตสุดรันทด งานนี้ด้วยพล็อตย้อนยุควาร์ปทะลุมิติที่กำลังนิยม เลยตกให้คนติดตามได้ไม่น้อย แถมบวกกับบทใน2ตอนแรก ที่สมมติดูมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลในทุกการกระทำ และ acting ที่แม้นักแสดงหน้าใหม่บางรายจะแข็งๆไปบ้าง แต่พระนางอย่างโอบมินนี่ และรุ่นใหญ่อย่างแซมยุรนันท์และน้ำฝนสวงสุดา ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เลยทำให้แฟนๆดูแล้วชมกันใหญ่ว่าสนุกไหลลื่นดูได้เพลินๆ แถมยังยกไปเทียบกับละครแนวเดียวกันอย่างพรหมลิขิต ที่เพิ่งลาจอไปอีกว่า นางทาสหัวทอง นางดูแล้วยังดูสนุกกว่าพรหมลิขิตอีก อย่างน้อยก็ไม่มีฉากสะดุดรักให้รำคาญบ่อยๆ เหมือนจะสร้างละครมาตามกระแสอย่างพรหมลิขิตที่เพิ่งจบไป ถือว่าขึ้นแท่นเป็นละครม้ามืดที่น่าจับตามองอีกเรื่องทันทีเลยค่ะ